ค่ะสำหรับการตรวจหทยังนะคะหรือการตรวจหัวใจนะคะในทางแผนไทยเนี่ยลักษณะการตรวจก็จะคล้ายกันกับแผนปัจจุบันนะคะก็คือมีทั้งการคลำและการฟังด้วย stethoscope นะคะแต่ทางแผนไทยเนี่ยจะมีการตรวจเพิ่มเติมนอกเหนือจากแผนปัจจุบันก็คือ นอกจากจะตรวจทางด้านหน้าแล้วนะคะเราจะต้องตรวจทางด้านหลังของหน้าอกฝั่งทางด้านซ้ายด้วยก็คือตรงบริเวณสะบักด้านซ้ายนะคะข้างหลังด้วยนะคะทีนี้การจะตรวจหัวใจเนาะ ถ้าเป็นการคลำนะคะ ตามที่เราจะไปสอบแล้วจุดที่เขาจะให้คะแนนก็คืออย่างน้อยๆที่สุดบริเวณที่เป็น แนวกึ่งกลาง ไหปลาร้านะคะแล้วก็ตรงกระดูกซี่โครงที่สี่กับห้านะคะก็คือประมาณใต้หัวนมกะคร่าวๆก็คือประมาณใต้หัวนมจุดนี้จะต้องจะต้องเป็นบริเวณที่ให้คะแนนดังนั้นตรวจยังไงก็ได้ให้เจอกับบริเวณนี้นะคะแต่ถ้าเป็นแผนปัจจุบันเนี่ยเขาจะฟังตามจุดของ ลิ้นหัวใจนะคะซึ่งก็จะมี เดี๋ยวนะจุดแรกก็จะอยู่ทางฝั่ง ซี่โครงทางด้านขวาชิดกับกระดูก sternum เนาะจุดนี้ก็คือ aortic valve นะคะก็ จะ ใช้ stethoscope ฟังทางนี้นะคะจุดที่สองก็จะเป็น pulmonary valve นะคะก็จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายในระดับเดียวกันนะคะจุดที่สามก็จะเป็น tricuspid valve นะคะก็คืออยู่ ชิดกระดูก sternum เช่นเดียวกันแต่ว่าจะอยู่ใน ระหว่างกระดูกซี่โครงที่สี่และห้านะคะจุดสุดท้ายจะเป็น mitral valve ก็คือตรงบริเวณ apex ของหัวใจหรือบริเวณที่หัวใจเต้นแรงที่สุดนะคะอยู่ห้อง ล่างขวานะคะตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณแนวกึ่งกลางของไหปลาร้าแล้วก็กระดูกซี่โครงที่สี่ ห้าเนาะทีนี้เวลาคลำเราจะคลำเฉพาะจุด apex นะคะะคุณหมอก็ใช้มืออ่าถ้าเข้าข้าง ข้างขวาของคนไข้นะคะหมอก็ใช้มือขวานี่แหละนะคะคลำดูจุดที่มันเต้นสูงสุดนะคะถ้าเป็นผู้หญิงหมอผู้หญิงก็ไม่เป็นไรเนาะเออแต่ว่ามันอาจจะคลำไม่ค่อยเจอนะคะ อ่า แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยมันจะเต้นได้ได้ชัดเจนกว่านะคะเนื่องจากว่าผู้หญิงก็จะต้องใส่ชุดชั้นในอะไรแบบนี้นะคะอ่ะแต่ถ้าเป็นการฟังนะคะ อันนี้คือเอาด้านหน้าให้เสร็จก่อนเนาะเราจะใช้ stethoscope ฟังนะคะ ถ้าเป็นในอดีตเนาะเขาก็จะใช้หูเนี่ยเข้าไปฟังเลยหรือใช้อุปกรณ์อย่างอื่นที่เป็นของโบราณนะคะแต่ปัจจุบันมันมี stethoscope เราก็ใช้ตัวนี้นะคะโดยก่อนที่เราจะใช้ stethoscope ฟังเราก็ต้องมีการตรวจเช็คว่า stethoscope เนี่ยเราใช้ถูกวิธีหรือเปล่านะคะวิธีการใช้ stethoscope นะคะตัวบริเวณหูที่เอาไว้ฟังเนี่ยนะคะมันจะยื่นเข้าไปทางด้านหน้านะคะเวลาใส่ก็คือใส่แล้วให้มัน ยื่นไปทางด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็มาเช็คบริเวณ พื้นที่ที่เราจะแตะฟังในในผู้ป่วยนะคะในกรณีนี้อาจารย์จะใช้ด้านใหญ่หรือด้าน diaphragm diaphragm นะคะก็ให้เราลองใช้มือแตะนะคะหรือถูเบาๆนะคะถ้าหากว่ายังไม่ได้ยินเสียงนะคะก็ให้บิดหมุน stethoscope ดูว่ารูเปิดมันอยู่ถูกช่องไหมนะคะแล้วก็แตะฟังอีกทีแบบนี้ก็คือได้ยินนะคะ จากนั้นนะคะก็ ฟังไปตามจุดที่เป็นลิ้นหัวใจนะคะเริ่มจาก aortic valve นะคะ pulmonary valve นะคะ tricuspid valve อ่าแล้วก็ mitral valve หรือจะฟังแค่จุด นี้จุดเดียวก็ได้นะคะทางแผนไทย นะคะซึ่งเป็นจุดที่ให้คะแนนเนาะอ่ะทีนี้ในส่วนของด้านหลังนะคะก็ให้คนไข้เนี่ยหันหลังเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคนไข้หันหลังในลักษณะนี้นะคะคุณหมอก็จะอยู่ฝั่งซ้ายของคนไข้พอดีนะคะเช่นกันข้างหลังก็ตรวจสองวิธีเลยก็คือคลำนะคะก็ใช้ฝ่ามือคลำดูนะคะว่าหัวใจนี่มีการเต้นแบบ ชนมือแบบมากกว่าปกติหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะและใช้ stethoscope ฟังเช่นเดียวกันนะคะฟังเช่นเดิมนะคะ อ่าก็จะมีการหมุนก่อน นะคะแล้วก็อุ่น steth นิดนึงนะคะแล้วก็ฟัง อ่า ลักษณะหัวใจปกตินะคะมันก็จะเต้นเสียงแบบหลุบดุบหลุบดุบสม่ำเสมอนะคะแต่ถ้าสมมุติมีการเต้นที่ดังเกินหรือเต้นอ่อนเกินไปนะคะเราสามารถตรวจเช็คจากการเต้นของชีพจรได้นะคะถ้าหากพบว่ามันเต้นไม่สม่ำเสมอนั้นก็คืออาจจะมีความผิดปกติที่หัวใจนะคะทีนี้การตรวจปอดนะคะ การตรวจปอดเนี่ย หรือการตรวจปับผาสังนะคะในทางแผนไทยนะคะเขาจะใช้วิธีการฟังเป็นส่วนใหญ่เหมือนกันนะคะซึ่งการตรวจทางแผนไทยเขาจะตรวจทั้งข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะคะคล้ายกับแผนปัจจุบันเลยนะคะอ่าพอดีคนไข้หันหลังแล้วอาจารย์ก็จะสาธิตการตรวจทางด้านหลังไปก่อนนะคะแล้วค่อยไปตรวจฝั่งทางด้านหน้าเนาะอ่ะทีนี้การตรวจปอดนะคะปอดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งสองฝั่งเนาะ ลักษณะการตรวจนะคะจะต้องตรวจเทียบกันระหว่างข้างซ้ายกับข้างขวาไปแต่ละจุดนะคะถ้าเป็นปอด ตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณ ยอดปอดนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปตรวจตอนทางด้านหน้าเนาะแล้วก็เวลาตรวจด้านหลังนะคะแนวมันจะอยู่ห่างจากแนวกระดูกสันหลังประมาณหนึ่งนิ้วนะคะแล้วก็ตรวจไล่ลงมานะคะเทียบกันทั้งสองฝั่งนะคะ โดยใช้ stethoscope เช่นเดิม ก็ตรวจเทียบกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ให้คนไข้หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึก อย่าลืมบอกคนไข้หายใจเข้านะคะ แล้วก็ต้องตรวจให้ถึงชายปอดนะคะ ซึ่งจะอยู่ประมาณสิ้นสุดที่ที่ซี่โครงนะคะ จากนั้นการตรวจทางด้านข้างนะคะ ให้คนไข้ ทำมือแบบ กอดอกไว้นะคะ ยกขึ้นนะคะ และ เวลาตรวจทางด้านข้างนะคะ จุดที่เราจะต้องตรวจก็จะมีประมาณสี่จุดนะคะ ก็คือตามแนวของชายโครงจุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ทีนี้เวลาตรวจเราจะตรวจเทียบกันสองฝั่งจุดที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม และสี่ สี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูไปทีละฝั่ง ฝั่งเดียวก็ได้นะคะ อย่าลืมบอกให้คนไข้หายใจ คนไข้หายใจเข้า อ่า นี่ค่ะ อ่าแต่ถ้าคนไข้ตัวเล็กนะคะ จะเป็นสามจุดก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ไปตรวจทางด้านหน้านะคะ คนไข้หันหน้ากลับมาค่ะ เดี๋ยวนะ การตรวจปับผาสังทางด้านหน้านะคะ เราจะตรวจจุดที่หนึ่งนะคะ ก็คือบริเวณเหนือกระดูกไหปลาร้านะคะ ซึ่งเป็นบริเวณ อ่า เขาเรียกว่าเป็นยอดปอดนะคะ แล้วก็ไล่ลงไปนะคะ ตามแนวกึ่งกลางของกระดูกซี่โครงนะคะ ค่อยหายใจลึกๆ อย่าลืมบอกคนไข้หายใจเข้าลึกๆนะคะ ถ้าไปตรวจบริเวณฝั่งซ้ายอาจจะได้ยินเสียงหัวใจทับกันนะคะ ในกรณีคนไข้ผู้หญิงอาจจะข้ามบริเวณส่วนกลางไปได้อยู่นะคะ จุดสุดท้ายก็คือประมาณช่วงชายโครง ต้องฟังให้ถึงที่บริเวณชายปอดนะคะ เพราะว่าบางครั้งความผิดปกติอาจจะเกิดเสียงแปลกๆที่บริเวณชายปอดได้นะคะ ลักษณะปอดปกตินะคะ ก็จะเสียงได้ยินเสียงแบบฟูดฟูดนะคะ ลักษณะเสียงฟูดฟูดคล้ายกับการสูบลม เติมลมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าปอดผิดปกติก็อาจจะได้ยินเสียงแบบ กรอบแกรบหรือเสียงแบบฟืดฟาด ลักษณะเสียงเหมือนท่อแป๊บตีบรั่วอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจปอดหรือปับผาสังทางแผนไทยนะคะ